ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพริกไทยดำ Studio ได้ทำคลิปกันต่อไปยาวๆ
คลิปนี้มีเนื้อหาบันเทิง สาระไม่ค่อยจะมีนะครับผม ใครต้องการสาระกดข้ามไปได้เลยจ้า สัตว์ที่อันตรายและน่ากลัวที่สุดในโลก ผมเชื่อเลยนะครับว่าทุกคนจะต้องนึกถึงงู เพราะเป็นสัตว์ที่น่าสะพรึงกลัวและชวนขนลุกแถมยังมีพิษสงที่ร้ายแรงที่สามารถฆ่าชีวิตคนให้ตายภายในเวลาอันรวดเร็ว ถึงแม้งูบางชนิดนะครับอาจจะไม่มีพิษสงแต่ลำตัวของมันมีพละกำลังที่มหาศาลที่คุณอาจจะไม่สามารถต่อต้านพละกำลังของมันได้ บวกกับขากรรไกรของเจ้างูที่สามารถอ้าได้ไม่มีที่สิ้นสุด จะยิ่งทำให้คุณนั้นหมดหนทางที่จะเอาชีวิตรอด และนี่ก็คือการจัดอันดับโคตรพ่อโคตรแม่งู ให้เสียงภาษาไทยโดยพริกไทยดำ มาเริ่มต้นตัวเล็กๆกันด้วยอันดับที่หนึ่ง งูหลามคาเพสนั้นนะครับผมเป็นงูหลามที่มีรูปร่างเพรียว ขนาดลำตัวยาวเพียง สองถึงสี่ เมตร และมีน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัม อุปนิสัยไม่ค่อยจะดุร้ายเท่าไหร่ แต่อย่าให้มันหิวล่ะ มีลักษณะลำตัวอ้วนป้อม รูปทรงหัวคล้ายๆสามเหลี่ยม มีลายเข้มน้ำตาลและเหลืองขาวสลับกันไปนะครับผม หาพบได้ในออสเตรเลีย และปาปัวนิวกินี แต่ในประเทศไทยนั้นไม่ค่อยจะมี ใครอยากได้บินไปซื้อเอาเอง และด้วยนิสัยที่มันไม่ค่อยจะดุร้าย คนก็เลยนิยมเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ บ้านบางหลังที่เลี้ยงมันและลืมให้อาหารนะครับ มันก็อาจจะกินคุณเป็นอาหารได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลี้ยงสัตว์แต่ละชนิดนะครับ คิดให้ดีๆว่าคุณจะดูแลมันได้และมีความรับผิดชอบมากแค่ไหนแค่ผมเลี้ยงหมาพันธุ์ชิวาว่า ตอนนี้อยากจะฆ่ามันทิ้งซะเหลือเกิน ตัวแค่นี้ฤทธิ์เดชมากมาย ทำบ้านรกแม่งทุกวัน มาต่อกันด้วยอันดับที่สองกันเลยดีกว่า งูสายพันธุ์สครับไพทอน ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า ชื่อเรียกยากชิบเป่ง งูสายพันธุ์นี้นะครับผมมันไม่มีพิษเลย พบได้ในประเทศอินเดีย ปาปัวนิวกินี และออสเตรเลีย จัดเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียแล้วนะครับผม โดยมีความยาวเฉลี่ยโดยประมาณ สองถึงห้า เมตร แต่ความยาวสูงสุดที่เคยจับและพบได้ก็คือ แปดจุดห้า เมตร โอ้โห โดยงูชนิดนี้นะครับผมมันจะกินสัตว์เล็กเป็นอาหาร เช่น หนู ค้างคาว นก เป็นต้น มาต่อกันด้วยอันดับที่สาม งูหลามแอฟริกา โดยงูหลามแอฟริกาทั่วไปนะครับผมจะมีผิวสีน้ำตาล และมีลวดลายประจำตัวสีน้ำตาลอ่อนและเขียวเข้มปนเหลืองเหลือง เหลืองจางๆอ่อนๆนะครับผมไม่ใช่เหลืองอี จัดเป็นงูอีกชนิดหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีความยาวเฉลี่ยประมาณ หก เมตร หรือ ยี่สิบ ฟุตกว่าๆโดยประมาณนะครับผม งูหลามแอฟริกานะครับผมมันจะไม่กินสัตว์ที่มีขนาดเล็กกว่ามัน มันจะกินสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่ามันเป็นอาหาร เช่น สิงโต จระเข้ป๊าดใหญ่ชิบเป่งเลย และยังเคยมีข่าวแว่วๆนะครับผมว่ามันเคยฆ่ามนุษย์และกินมนุษย์ไปด้วย ด้วยขากรรไกรที่ไม่เชื่อมต่อกัน และกระดูกซี่โครงที่สามารถยืดขยายได้ และไม่มีช่วงอกเหมือนงูชนิดอื่นๆ จึงทำให้มันกินสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่าตัวมันหลายเท่าได้อย่างง่ายดาย โอ้ย เสียงกูลำโพงแทบจะแตกเลย สามารถพบงูชนิดนี้ได้แถวทางตอนใต้ของซาฮารานะครับ อันดับที่สี่ งูเหลือมคล้ายๆกับงูหลามของอันดับที่ผ่านมาภาษาอังกฤษจะอ่านว่า
Reticulated python.
สำเนียงโคตรเป๊ะงูเหลือมอดีตเคยเป็นญาติกับงูหลามเอ้ยไม่ใช่งูเหลือมเป็นงูที่มีปากโคตรใหญ่ฟันแหลมคมขากรรไกรแข็งแรงสุดขีดพื้นตัวมีสีน้ำตาลแดงที่หัวมีเส้นสอนสีดำจนเกือบถึงปลายปากและขนาดความยาวประมาณ ห้าจุดห้า ถึง สิบ เมตรกว่าๆกันเลยทีเดียวงูเหลือมมันเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับผมมันจะเลื้อยอย่างช้าๆออกหากินเวลากลางคืนหากินทั้งบนบกและในน้ำอาศัยนอนตามโรงแรมระดับห้าดาวเอ้ยไม่ใช่แล้วอาศัยนอนตามโพรงดินโพรงไม้ที่มืดและเย็นชื้นๆนะครับผมหลายๆวันมันจะออกหากินหนึ่งครั้งนะครับมันไม่ได้ออกหากินทุกวันเพราะว่ามันจะเลือกกินแต่สัตว์ใหญ่ๆนะครับจึงทำให้มันอยู่ได้หลายวันงูชนิดนี้นะครับสามารถพบได้ทั้งพม่าไทยลาวกัมพูชาเวียดนามหรือประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละครับผมใครที่ชื่นชอบงูชนิดนี้หรืออยากได้มาเลี้ยงนะครับควรต้องคิดใหม่เพราะปัจจุบันถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คลิปนี้สาระครบถ้วนจริงๆอันดับที่ห้าอนาคอนดาเขียวงูอนาคอนดาเขียวนะครับผมจัดเป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุดและเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดอีกเช่นเดียวกันโดยเฉลี่ยแล้วมีความยาวประมาณ สี่จุดหก ถึง ห้าจุดสอง เมตรโดยตัวที่พบว่ามีขนาดมากสุดถึง สิบ กว่ากว่าเมตรเลยทีเดียวอันดับที่แล้วแค่กว่าเมตรอันดับนี้กว่ากว่าเมตรโอ้โหมีน้ำหนักเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมและสามารถหนักได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมโดยที่อยู่อาศัยของอนาคอนดาเขียวนะครับจะชอบพื้นที่ชุ่มน้ำหรือที่ชื้นๆนั่นเองในทวีปแถวอเมริกาใต้เช่นป่าอเมซอนบราซิลโบลิเวียและในหนองน้ำหรือบึงต่างๆอนาคอนดาเขียวชอบหมกตัวอยู่ในโคลนมากกว่ามาเลื้อยอยู่บนบกเนื่องจากน้ำหนักตัวที่มากนะครับทำให้งุ่มง่ามเฉื่อยช้ามากเลยเวลาอยู่บนบกแต่เวลาอยู่ในโคลนแม่งว่องไว และแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรานั่นก็คืออันดับที่หก แทบจะเป็นลม งูไททันโบโออาอย่างกับโบอางูยักษ์เลยโดยขนาดลำตัวของงูไททันโบโออามากกว่า สิบสาม เมตรและยังมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่ง ตันโอ้โหพระเจ้าป้าดสามารถพบงูชนิดนี้ได้ในป่าดิบชื้นทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศโคลัมเบียนะครับโดยชื่อของมันในภาษาละตินนะครับแปลว่างูยักษ์จากแซอาโฮนซึ่งมาจากชื่อเมืองแซอาโฮนในประเทศโคลัมเบียนั่นเองนะครับเพราะเป็นที่ที่ค้นพบฟอสซิลของมันเป็นครั้งแรกงูไททันโบโออานะครับมีชีวิตอยู่ในยุคพาลีโอซีนเมื่อประมาณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ ล้านปีก่อนนู้นซึ่งมีสภาพเป็นป่าดิบชื้นมีอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ปัจจุบันได้สูญพันธุ์ไปแล้วเด้อ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมสามารถรับชมคลิปเก่าๆได้ทางนี้เลยกดเลยกดเลย และผมไปทำอีกช่องนึงกับแฟนนะครับสำหรับสายกินสายเที่ยวสายแกล้งทำทุกสายเลยลองรับชมกันได้รับรองสนุกแน่นอนกดที่จิ้มเลยนะครับ